แล้วอร่อยแล้วอร่อย by เชฟโรดเพื่อนๆมาพบกับรายการล้างไปบ่นไป by เชฟโรดวันนี้เราล้างถ้วยกันนะครับเพื่อน ล้างไปบ่นไป by เชฟโรดวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องทั่วไปนะครับเพื่อน ในปีสวัสดีปีใหม่เพื่อนด้วยนะครับ ในปีสองห้า หกแปดนี้นะครับหรือว่าสองห้าสองสองศูนย์ห้าสองคริสต์ศักราชสองศูนย์ห้าสองนี้นะครับเพื่อน เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ รู้จักวิธีการทำงานของ เอ ไอ นะครับเพื่อนๆจะทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนนะ เพราะว่ารู้จักวิธีการทำงานของ เอ ไอ แล้วก็รู้จักทำงานร่วมกับ เอ ไอ นะครับเพื่อนต้องรู้จักการทำงานร่วมกับ เอ ไอ นะครับก็คือการทำงานร่วมกับแอปต่างๆ การเข้าไป เจนภาพ หรือว่าการเข้าไปเจนวิดีโอการเข้าไปพิมพ์คำสั่งในการเจนภาพหรือการเข้าไปทำงานร่วมกับ เอ ไอ นั่นเองนะครับทุกแอปเลยนะครับเพื่อนโดย โดยเป็นคำสั่งให้ เอ ไอ เจนภาพหรือเจนคลิปวิดีโอให้เรา ออกมาหรือจะเป็นแอนิเมชันนะครับเป็นการทำงานร่วมกับคุณ เอ ไอ จะทำให้เราสามารถทำงาน ระบบได้แล้วก็มีงานส่ง มีงานส่งอย่าง อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อนแล้วก็ จะได้ครบทุกช่องทางนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเรายังทำงานเดิมๆเราก็จะทำงาน งานของเรามันจะไม่ทันเวลานะครับเพื่อนๆเพราะว่าเวลาของเรามันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่าเดิม แต่เนื้องานของเราที่ต้องรับผิดชอบมันมีมากขึ้นถูกไหมครับเพื่อน เนื้องานมันมีมากขึ้นเราจำเป็นต้องได้ทำทำยังไงก็ได้ให้ได้งานมากขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อน ก็คือ เราต้องหาตัวช่วย หาผู้ช่วยผู้ช่วยที่ดีก็ที่สุดก็คือคุณ เอ ไอ นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ คุณแอปต่างๆนะครับแอปต่างๆที่สามารถมาสร้างภาพให้เราหรือว่าสร้างคลิปให้เราเพราะว่าทุกรูปภาพทุกคลิป ที่เราทำสามารถสร้างรายได้ให้เราใช่ไหมครับเป็นเป็นสินทรัพย์ของเราสินทรัพย์ก็คืออะไรก็แล้วแต่ ที่อยู่ในรูปคลิป หรือว่าอยู่ในรูปภาพ อยู่ใน รูปภาพหรือว่าอยู่ในคลิปต่างๆเขาจะเรียกว่าสินทรัพย์สินทรัพย์ก็คือสามารถมาแปลเป็นเงินได้ ของที่มาแปลเป็นเงินได้ก็จะเรียกว่าสินทรัพย์ก็คือคลิปของเราหรือว่า วิดีโอของเราหรือว่ารูปภาพของเรา แปลเป็นเงินได้เพื่อน พอเขาแปลเป็นเงินได้เขาก็จะเรียกว่าสินทรัพย์นั่นเอง <coughs> แล้วก็ เราก็จะมีคลิปอยู่ในอยู่ในคลังของเราคลังของเราก็คืออยู่กับคุณระบบ เอ ไอ นั่นเองนะครับเพื่อนอยู่กับ ระบบของแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนะครับเพื่อนก็คือคลิปที่เรานำส่งในในแต่ละวันนะครับ สะสมไปเรื่อยๆแล้วทางคุณระบบจะค่อยๆ รันคลิปของเราขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อทำให้มีรายได้ เพื่อทำให้ก่อเกิดรายได้นั่นเองนะครับสำหรับคนไหนที่ผ่านการสร้างรายได้กับเนื้อหาหรือว่าผ่านการสร้างรายได้กับคลิปสั้นเรียวหรือว่าผ่านการสร้างรายได้ กับโบนัสประสิทธิภาพ นะครับเพื่อนเนาะเพราะตอนนี้ก็จะเหลือช่องทางก็คือ การสร้างรายได้กับคลิปสั้นเรียว การสร้างรายได้เฉพาะคลิปสั้นเรียว การสร้างรายได้กับเนื้อหากับเนื้อหานี้จะครอบคลุมทั้งหมดนะครับเพื่อนจะผ่านทั้งหมดเลย แต่เขาก็จะแยกย่อยไปอีกทีนึงถ้าเราทำผิดกฎก็จะโดน เหมือนกับว่าทางคุณระบบนี้ก็จะตัดสิทธิ์ของเราไปเหมือนกับโดนทำโทษ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าวันนะครับเพื่อนก็เป็นระยะเวลาหกเดือนเลยทีเดียว อันนี้ก็คือให้พวกเราระวังเข้าไปศึกษากฎนโยบายชุมชนเพื่อป้องกันไม่ให้ทางคุณระบบ มา มาริดรอนสิทธิ์ของเราส่วนนี้ได้นะครับ เพื่อน ถ้าคนไหนศึกษากฎนโยบายชุมชนอย่างถ่องแท้ก็จะ สามารถสร้างรายได้ในทุกช่องทาง ก็จะทำให้ก่อเกิดรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำทำให้ก่อเกิดรายได้ที่ เขาเรียกว่ารายได้ที่ ยั่งยืน แล้วก็เป็นรายได้ที่ก่อเป็นกอบเป็นกำเขาเรียกเปิดก๊อกเงินกับระบบนั่นเองนะครับ เงินก็จะไหลเข้าก็เหมือนกับที่เราดูคลิปนะครับว่า มีคนได้รายได้ต่อเดือนเท่านั้นเท่านี้ เขาได้จริงไหมนะครับเพื่อนเราก็สงสัยเพราะเราไม่เกิด เพราะว่าเราทำมาแล้วลอยสร้างรายได้มาได้หนึ่งปี หนึ่งปีเต็มๆแล้ว รายได้ยังไม่ได้เบิกเลยนะครับเพื่อนเพราะว่า ก่อนหน้านั้นรายได้ก็จะทยอยได้เดือนละ เดือนละเหรียญสองเหรียญสามเหรียญแล้วก็สิบเหรียญบางเดือนนะครับ จะมีแค่เดือนเดียวนั่นแหละที่ได้สิบเหรียญ ก็สะสมมาเรื่อยๆตอนนี้ก็น่าจะอยู่สัก ห้าสิบหกสิบเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนเนาะทั้งปีนะครับ แต่มามาช่วงเดือนนี้แหละ เดือนมกรานี่แหละเพื่อนที่มียอดเหรียญวิ่งรายวันเลยนะครับแต่ก่อนเหรียญจะวิ่งรายเดือน อันนี้ก็เหรียญวิ่งขึ้นทุกวันนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายหรือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วเราก็จะ ไม่ไม่ถึงกับเร่ง speed นะครับเพื่อนก็จะพยายามส่งคลิปหรือว่านำส่งงานให้มากขึ้นนั่นเองเพื่อทำให้มีรายได้เกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ เพื่อจะได้ ลบล้างข้อความข้อเอ่อ เขาเรียกอะไร ข้อมูลไม่ใช่ข้อความข้อมูลที่มีคนมา สบประมาทเราว่า ไหนบอกว่าได้รายได้แล้วไอ้ได้รายได้ ได้รายได้แล้วทำไมต้อง ทำไมต้องขอคนอื่นทำไมต้องยืมเงินคนอื่นอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าได้ง่ายๆนะครับเพื่อน ทุกคนนะทั่วโลกนี้ก็คง ลุกขึ้นมาทำ คลิปหมดคลิปเรียวคลิปอะไรกันหมดนะครับเพื่อนเนาะ ซึ่งทุกอย่างทุกขั้นตอนเขาก็เหมือนกับเราทำงานนี่แหละครับเพื่อน step by step ค่อยเป็นค่อยไป มันจะไปได้เงินเยอะๆทีเดียวเหมือนกับคนที่เขาทำมานานๆได้ไงหรือว่ามันจะไปได้เงินกับคนที่เขาพร้อมได้ไงเขาพร้อมทุกอย่างเขา born to be เขา born to be เขาพร้อมทุกทาง ทั้ง <coughs> ความรู้ทั้งฐานะทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง เขาแค่มามาทำอะไรนิดหน่อยเขาก็สร้างรายได้ได้ แต่เราต้อง learn to be เราต้องศึกษาเราต้องเรียนรู้ เราต้องขยันเราต้องอดทนเราต้องมีวินัยเราต้องมีจิตใจจดจ่อ เราต้อง มีความเพียรมากกว่าเขานั่นเองครับเพื่อน เราถึงจะประสบความสำเร็จได้ อร่อยอร่อยบายเทคโนโลยี ต้องอดทน อาจจะต้องนอนน้อยหน่อยนะครับเพื่อน นอนน้อยกว่าหน่อยกว่านอนน้อยกว่าปกตินั่นเองนะครับเพื่อน วันหนึ่งปกติคุณนอนแปดชั่วโมง พอคุณผ่านการสร้างรายได้แล้วคุณอยากจะ ช่วงแรกๆอะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่หลังจากนั้นที่ถ้าอะไรมันลงตัว ถ้าอะไรมันลงตัวแล้วอะไรมันเออ ลงตัวแล้วเขาเขาเข้าสู่ระบบ ที่ลงล็อกลงรูปที่เป็นรูปเป็นร่าง เราก็จะใช้เวลาน้อยลงแล้วเราก็จะพอมีเวลานะครับเพื่อน ช่วงแรกๆอาจจะต้องเหนื่อยแล้วก็อดทน ขยัน สี่สิ่งนี้ใช้ได้จริงๆนะครับเพื่อน ขยันอดทนมีวินัยมีจิตใจจดช่วยกันต่อนะครับเพื่อน กว่าที่จะได้ถ้วยชามมา สามกะละมังนะครับเพื่อนต้องเก็บสะสมหลายวันอยู่นะ เพราะว่า มันจะได้ล้างแบบนี้ถึงได้ ก็ทำคลิปแบบนี้บ่อยๆก็ไม่นี่ทำก็คิด ก็ประมาณ เดือนละครั้งก็พอครับ ถ้าทำบ่อยๆก็จะเป็นอะไรที่น่าเบื่อ ก็ทำให้มีเรื่องมาเล่า คอนเทนต์นิดหน่อยนิดหน่อย เพื่อเตือนความทรงจำว่าเออคลิปแนวนี้เราเคยทำนะฟังไปบ่นไปบ่ายเขียนโลด ก็จะมามามาประมาณเดือนละครั้งหรือว่าเดือนละสองครั้งแค่นั้นนะครับเพื่อน คลิปไหนคลิปไหนที่เป็นคอนเทนต์ที่แบบว่า ดูแล้วมันมีเนื้อหาสาระมีประโยชน์ต่อชุมชนก็คือคลิปที่แบบว่า ที่เราทำมาเป็นกิจวัตรประจำวันของเราทุกวันนะครับทำอาหารหรือว่าเป็นการกินเป็นการไปกินไปเที่ยวไปดื่ม อะไรอย่างเงี้ยครับสามารถทำได้ทุกวันนะครับเพื่อนเนาะ ก็คือกิจวัตรประจำวันของเรา แต่คอนเทนต์แบบอร่อยเนี่ย ถ้าทำทุกวันมันก็จะน่าเบื่อนะครับ คอนเทนต์ที่ล้างไปบ่นไปนะครับเพื่อน อร่อยก็จะทำนานๆที อันนี้คือความคิดของอร่อยเองนะ แต่ถ้าเกิดคนไหนที่เปิดร้านอาหารอาจจะถ่ายแบบนี้ทุกวันเลยก็ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นกิจวัตรประจำวันของเขา ทีนี้อร่อยไม่ได้เปิด นี่อร่อยก็ ทำงานอิสระนะครับเพื่อนไม่ได้เปิดร้านเหมือนเดิมเนาะก็ ก็ต้องสะสมด้วยเวลาแบบนี้ จะได้มีคอนเทนต์มาเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับเพื่อน ทุกอะไรก็แล้วแต่ทุกการทำงานในแต่ ทุกภารกิจในแต่ละวันอ่ะ สามารถมาทำเป็นคอนเทนต์ได้นะครับเพื่อน บอกเลยทุก ทุกคอนเทนต์ ก็เราก็สามารถทำให้มันแตกต่างกันได้ ทุกกิจวัตร สามารถมาปรับเปลี่ยนให้มันเป็น how to หรือว่าจะเปลี่ยนให้เป็นโจ๊กเกอร์หรือว่าจะเปลี่ยนให้เป็น funny เป็นกลุ่มของเขาได้นะครับ แล้วอร่อยอร่อยบายเชฟโรดก็ ล้างไปบ่นไปบายเชฟโรดก็ เปลี่ยนไปตาม เราก็เปลี่ยนไปตามอารมณ์ของเราแต่ละวันนะครับเพื่อน วันนี้อารมณ์แบบนี้คอนเทนต์อาจจะมาเบาๆ วันนี้อารมณ์แบบนี้คอนเทนต์อาจจะมาแนวหนักๆ ทุกแนวของเรา ให้มันครอบคลุม ให้มันสามารถส่งงานได้ก็พอนะครับ ส่งงานได้ทุกช่องทาง ส่งงานในช่องทางไหนบ้าง ก็ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ก็มีภาพนิ่งวลีคำคม คลิปยาวมีความยาวตั้งแต่สามนาทีขึ้นไป คลิปสั้นตั้งแต่สิบห้าวินาทีจนถึงเก้าสิบวินาทีลงในช่องคลิปสั้นเรียว คลิปที่ เริ่มต้นตั้งแต่กี่วิขึ้นไปล่ะ สามวิสองวิห้าวิ หกวิเจ็ดวิไม่เกินหกสิบวินาทีลงในช่องสตอรี่ นะครับเพื่อแล้วก็ไปศึกษา กฎนโยบายชุมชนของแต่ละช่องทางซึ่งแต่ละช่องทางจะมีกฎไม่เหมือนกันนะครับในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่เขาก็จะมีกฎแบบนี้ในช่องสตอรี่เขาก็จะมีกฎแบบนี้ในช่องคลิปสั้นเรียวเขาก็จะมีกฎแบบนี้ คนไหนศึกษา กฎนโยบายชุมชนอย่างถ่องแท้ คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างยั่งยืนคุณสามารถเปิดก๊อกเงินกับคุณระบบได้ แน่นอน การเปิดก๊อกเงินนะครับเพื่อนๆก็เหมือนกับว่าเราสร้างรายได้ได้อย่างยั่งยืนนั่นเอง เงินในอากาศนะครับ ต้องใช้ความรู้ความสามารถความขยันความอดทน ความมีวินัยแล้วก็มีจิตใจจดจ่อ คนไหนทำได้ Very good.